สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ food เหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนเเปิดสมุดของนักเรียนขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะให้อ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับ จะเป็นการทบทวนคำศัพท์ จากที่เคยจดนะครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงพร้อมครูเลยนะครับ คำแรกนะครับ carrot carrot แปลว่า carrot นะครับ ถ้ามีมากกว่า หนึ่งลูกก็ให้เติม s ข้างหลังนะครับ เหมือนในหนังสือนะครับ แต่ คำศัพท์ของมันจะไม่มี s อยู่นะครับ คำต่อไปนะครับ chips chips มันฝรั่งทอดนะครับ ถ้าแปล ให้เข้าใจก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นคำว่า chips จะใช้ใน ประเทศอังกฤษนะครับ คำต่อไปนะครับ bread bread ขนมปังนะครับ cheese cheese แปลว่าชีสนะครับ milk milk นม คำต่อไปนะครับ apple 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 นะครับ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งลูกก็ให้เติม s ข้างหลังนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมมันไม่เหมือนกับในหนังสือเรียนนะครับ ในหนังสือเรียนจะมี s ข้างหลัง เนื่องจากว่ามีมากกว่าหนึ่งลูกนะครับ คำต่อไปนะครับ pizza pizza แปลว่าพิซซ่า คำต่อไปนะครับ cake cake แปลว่าเค้กนะครับ คำต่อไปนะครับ chocolate chocolate แปลว่าช็อกโกแลตนะครับ คำต่อไปนะครับ fish fish แปลว่าปลานะครับ ครับคำต่อไปนะครับ chicken chicken แปลว่าไก่ คำสุดท้ายนะครับ biscuit biscuit แปลว่าขนมปังอบกรอบนะครับ จะลักษณะคล้ายๆคุกกี้นั่นแหละครับ ครูอยากให้นักเรียนฝึกอ่าน ด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนเปิดในหนังสือ แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะครับ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้นักเรียนวาดรูปอาหาร ที่นักเรียนชอบนะครับ วาดในถาดด้านล่างที่ เว้นว่างไว้ให้นะครับ แล้วก็ให้วงกลมคำศัพท์ที่นักเรียนวาดด้วยนะครับ นักเรียนจะวาดมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่นักเรียนชอบนะครับ เป็นอาหารนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ นักเรียนถ่ายรูป แล้วก็ลงในไลน์ของครูประจำชั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะเช็ค ว่านักเรียนคนไหน ได้ทำแบบฝึกหัดส่งบ้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ